วันนี้ย่าทัยจะมาทำหมูแดดเดียวนะคะเพื่อนๆนี่เด็กๆชอบมากเลยย่าทัยทำหมักเอาไว้รอบหนึ่งแล้วทอดหมดไปแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มทำใหม่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวย่าทัยมีวิธีมาบอกนะ ทำง่ายๆทำขายก็ได้ทำกินก็อร่อยนะคะแล้วก็กินง่ายด้วยกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้เดี๋ยวเรามาทำการหมักกันก่อนต้องหมักเอาไว้คืนหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอาไปตากเนาะช่วงนี้แดดดีมากเลยเรามาทำหมูแดดเดียวไว้ทานกันเลยค่ะ นี่หมูของเราก็หั่นไว้หั่นเป็นเส้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆนี่หั่นเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลยเราก็จะใส่เกลือลงไปเลยค่ะขาดไม่ได้เลยคือเกลือนะเกลือจะทำให้หมูของเราเค็มนัวอร่อยไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายใส่ผงปรุงรสลงไปอีกสักนิดนึง นี่แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆไม่ต้องเยอะ อ่า หรือว่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะนี่นี่เลยค่ะพริกไทยพริกไทยตำพริกไทยเป็นเม็ดๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตำ ตำเองมันจะทำให้ หอมดี เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับมันอยู่ตรงไหนรู้ไหม เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลย ต้องหมักเอาไว้ค้างคืนนะเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นซอสน้ำมันหอยนะ เดี๋ยวใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปอีกหน่อย นี่ซอสน้ำมันหอยใส่ลงไปเลย ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่แล้วก็กะกะเอาเพื่อนๆมันไม่มีสูตรตายตัวเนาะกับข้าวแล้วแต่บ้านไหนจะชอบ รสจืดรส เค็มอะไรแต่ว่าขาดไม่ได้เลยคือเกลือ หมักแค่นี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้เอง เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเลยเพื่อนๆนี่นี่น้ำมันพืชใส่ลงไปเลยน้ำมันพืชนี่ใส่ลงไปเวลาเราไปตากแมงวันยังไม่มาตอมเลยนะเพื่อนๆเคล็ดลับนี่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันน้ำมันพืชเวลาเราเอาไปตากนะถ้าเราไม่ไม่ปิดหรือว่าหรือว่าไม่มีที่ครอบไว้นะ แมงวันต้องมาแน่ๆเลยแต่ว่าพอเราใส่น้ำมันพืชลงไป จะทำให้แมงวันไม่เข้ามาใกล้เลยนะคะเพื่อนๆนี่เราจะมาทำแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปหมักเอาไว้คืนนึงก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมา พรุ่งนี้ค่อยมาตากใส่กระด้งแดดเดียวพอค่ะเพื่อนๆช่วงนี้แดดจะแรงมากเนาะ หมักเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะแค่นี้เอง ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหมักเอาไว้หมักแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามามาใส่กระด้งตากอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วทำขายก็ได้ทำกินก็อร่อยค่ะเพื่อนๆหมูแดดเดียวของเราเด็กๆชอบมาก เราก็จะใช้ พลาสติกซีลเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวซีลแบบนี้เลยเข้าตู้เย็นไว้ นี่ซีลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเพื่อนๆใส่ไว้คืนนึงพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราไปตากกันค่ะ